ได้อะไร หมุนเบาๆ นี่ได้อะไร ได้อะไร ว้าว กุ้ง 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 ได้กุ้ง ได้กุ้ง พี่โล
เราจะกินไหม
พี่โล ไหนดู
ไม่ใหญ่
ตัวไม่เล็ก อ๋อ ตัวไม่ ใส่อย่างนี้เหรอ ได้กุ้ง เอาข้างในนี้ไม่มีปลาแล้วเหรอ
ไม่มี
ออกไว้ ออกไว้ กุ้งน้อยของพี่โล เป็นสองตัวแล้ว สองตัวแล้วจ้าเพื่อนๆ